DZee Movie ภูมิใจเสนอ สปอยโคตรมันทรานส์ฟอร์เมอร์ 2 อภิมหาสงครามแค้นถ้าพร้อมกันแล้ว เริ่มได้ ที่โลกมาตุภูมิแห่งมนุษยชาติเผ่าพันธุ์ที่อุบัติสร้างได้ทั้งความเมตตาและความหายนะและในอดีตที่นานแสนนานมาแล้วยุคสมัยที่มนุษย์ได้ออกล่าสัตว์ต่างๆเพื่อมาดำรงชีวิตและในตอนนั้นทั้งเผ่าพันธุ์มนุษย์และเผ่าพันธุ์เครื่องจักรก็เคยได้เจอกันมาแล้วและพวกมนุษย์ก็ได้รู้ถึงความหายนะที่แท้จริงและนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของความมันในเรื่องนี้ตัดภาพมาที่เซี่ยงไฮ้ในปัจจุบันมันได้มีเหตุการณ์แก๊สรั่วที่โกดังแห่งหนึ่งทุกคนที่อยู่บริเวณนั้นต้องรีบอพยพกันอย่างทั่วหน้าแต่ที่จริงแล้วนี่ก็คือการปฏิบัติการของหน่วยจู่โจมของพวกทหารพวกเขาก็ได้เจอกับหุ่นของอินเซปติคอนตัวหนึ่งที่นี่โดยตอนนี้พวกโอโตบอทได้เดินทางมายังโลกมากมายและได้จับมือร่วมกับหน่วยรบของกัปตันวิลเลียมเพื่อจัดการผู้รุกรานที่เหลืออยู่บนโลกของเราพวกเขาได้กระชับพื้นที่เข้าไปใกล้ๆไอ้ตัวนั้นและก็ได้เจอกับมันแล้วล่ะและมันก็ได้กลายร่างเป็นหุ่นยักษ์ตัวใหญ่มากและได้ทำลายที่นี่จนเละเทะไปหมดแถมพวกมันก็วิ่งหนีออกจากพื้นที่ด้วยและพวกมันก็ไม่ได้มีตัวเดียวทีมงานของพวกออโตบอทก็ตามไล่ล่ามันและจากการฉีกร่างมันแยกสองท่อนเลยไว้พยาสุดยอดเลยส่วนไอ้ตัวยักษ์อีกตัวมันก็หนีเข้าไปในเมืองแล้วล่ะและแล้วหุ่นยนต์รถบรรทุกสีน้ำเงินสุดเท่ออปติมัสพามพามก็ได้ออกโรงมาและได้พุ่งไปอัดไอ้หุ่นยักษ์ตัวนั้นสู้กันไปสู้กันมาทำลายข้าวกล่องเละเทะไปทั่วเลยแต่ออปติมัสของเราก็จัดการมันได้และพี่แกก็ได้ถามมันครับว่ามีอะไรจะสั่งเสียไหมล่ะอีดอกและมันก็ได้ตอบกลับมาว่าที่นี่ไม่ใช่ดาวของพวกแกและฟอร์เรนจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งและออปติมัสก็จัดการมันจนซีแง่แกไปใต้ห้องกองคงไปเลยและเรื่องราวก็ตัดมาที่บ้านเล็กๆร้อยๆหลังหนึ่งตอนนี้แซมของเราก็จะไปเรียนต่อมหาลัยแล้วล่ะครับทั้งพ่อและแม่ของพี่แกก็เสียใจเลยสินี่ลูกเราต้องจากเราไปแล้วหรือเนี่ยพระเอกของเราก็ยังรักกับเจมิเคล่าสุดแซ่บเหมือนเดิมแต่ทั้งคู่ก็ทะเลาะกันไม่หยุดเลยล่ะครับคือมิเคล่าไม่ค่อยพอใจแซมสักเท่าไหร่เพราะว่าพี่แกนั้นไม่เคยบอกรักนางเอกเลยสักครั้งเดียวทั้งสองได้คุยนู่นนี่นั่นกันแต่แล้วแซมก็ได้เจอกับชิ้นส่วนอันหนึ่งของเดอะคิวและมันก็มีอักษรบางอย่างฝังเข้าไปในหัวของพระเอกเลยไอเดอะคิวนั้นก็ตกลงไปที่ชั้นล่างจนทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านกลายเป็นหุ่นยนต์เลยมันได้ลายเครงบานทันทียิงมั่วตัวไปหมดทำให้พี่บ๊อบบีต้องออกโรงมาและจัดการพวกมันทุกตัวไปได้แต่บ้านนี้เละเทะเลยล่ะครับแซมได้เอาชิ้นส่วนของเดอะคิวหรือที่เรียกว่าออลสปาร์กนั้นเก็บไว้และนางเอกของเราก็มาถึงบ้านแซมแล้วล่ะแซมก็เลยให้ชิ้นส่วนของออลสปาร์กนั้นให้กับนางเอกไปเลยและพระเอกของเราก็ได้มาคุยกับบ๊อบบีครับเพราะว่าแซมนั้นจะไปเรียนต่อที่มหาลัยแต่เขาก็จะไม่เอาบีไปไรงี้บีมันก็ร้องไห้เสียใจเลยสิหนุ่ยเสียใจละบีบ่าวมิเคล่าก็ได้แต่งตัวส วยสวยมาบอกลาแซม แต่พี่แซมก็ยังไม่บอกรักเจ๊แกอยู่ดี และทั้งคู่ก็ได้จูบลากัน แต่แล้วก็มีหุ่นยนต์ตัวหนึ่งมาสแกนมิเคล่า และมันก็รู้ด้วยครับว่าเศษ The Cube นั้นอยู่ที่เจ๊แก มันก็เลยส่งสัญญาณให้กับพวกอินเซปติคอนที่ได้ลอยอยู่นอกโลก และมันก็ได้สั่งให้พวกของมันไปชิงเศษ The Cube มาทันที ที่กองทัพทหารนั้น ก็ได้มีไอ้แว่นคนหนึ่งมาหาพี่วิลเลียม โดยประธานาธิบดีเป็นคนส่งเขามา เพื่อมาเคลียร์เรื่องของไอ้พวกหุ่นยนต์ล่ะครับไออินเซปติคอนที่ลอยอยู่นอกโลกตัวนั้น มันได้ประสานตัวเองเข้ากับดาวเทียมของพวกทหาร และได้ดักฟังข้อมูลต่างๆของพวกมนุษย์แล้วล่ะไอพีเว่นก็ได้เจอกับพวกทหารและออปติมัสพรามมันก็โม้ใหญ่เลย ว่าประธานาธิบดีเป็นคนส่งเดียนมานะไว้อย่าใครเถียงกูนะคะ มันก็ได้ถามครับว่าไอ้พวกต่างดาวมาที่นี่เพราะอะไรเหรอ เพราะว่าตอนนี้ไอ้ NBE1 ก็ได้นอนแน่นิ่งอยู่ในมหาสมุทรและชิ้นส่วนของ The Cube ที่เหลืออยู่ ก็ถูกเก็บไว้อย่างดีในฐานทัพทหาร หารู้ไหมว่าที่มันพูดออกไปนั้นไอ้อินเซปติคอนก็กำลังแอบฟังอยู่ แถมไอ้แว่นก็ได้บอกด้วย ว่าที่พวกมันมาอย่างโลกเรื่อยๆนี้ เพราะว่าพวกมันมาตามล่าพวกออโตบอทไง มันก็เลยอยากให้พวกออปติมัสนั้นออกไปจากโลกครับ ตัดภาพมาที่แซม เขาก็ได้มาที่มหาลัย และก็ได้มาที่หอของเขา และพี่แกก็ได้มาเจอกับไอ้หน้าปลาบูคนหนึ่งที่เขามีชื่อว่าลีโอ เขาเป็น roommate ของพระเอกแหละครับ พี่แกก็ได้พาพระเอกมาที่ห้องทำงาน มันทำงานเกี่ยวกับเวทของหุ่นยนต์ที่มารุกรานโลกครับ พี่แซมก็ได้เจอกับเจ๊สาวสยิวกิ้วคนหนึ่งด้วยแหละ อ้าวเซ็กซี่มากเลย และในตอนนั้นไออินเซปติคอนบนดาวเทียม ได้ปล่อยลูกกระจอกของมันมาที่ฐานทัพทหาร เพื่อที่จะเอาชิ้นส่วนของออสปาร์คมา และไอเสือเหล็กตัวนั้นได้ปล่อยลูกเหล็กขนาดจิ๋วลงไปในท่อ และพวกมันก็ได้มารวมตัวกัน และมันก็กลายเป็นหุ่นขึ้นมา พวกมันได้ไปเอาชิ้นส่วนของออสปาร์คนั้นมาเลย พวกทหารก็รู้แล้วล่ะว่ามีคนบุกมาที่นี่ แต่พวกเขาก็โดนพวกอินเซปติคอนโจมตีจนเละตุ้มเป๊ะไป และพวกมันก็ได้ชิ้นส่วนของออสปาร์คเล่นหนีไปได้ roommate ของแซมก็ได้พาพระเอกมาที่ปาร์ตี้แห่งหนึ่งแซมก็ได้เห็นสัญลักษณ์อะไรบางอย่างอีกแล้ว พี่ข้าวและพระเอกเรา และแซมก็ได้เจอกับอีเจคนสวยนั่นอีกแล้ว แถมเจ๊แกก็จะมากินพระเอกด้วย แต่จู่ๆบีก็มาหาพระเอกไว้ เพื่อนๆของพี่แกก็อึ้งเลยสิ นี่แกมีคาเมโลเลยเหรอวะ และอีเจ๊คนนั้นก็ได้ขึ้นรถมาด้วย บีมันก็อัดเจ๊คนนั้นเลยไว้ทำให้อีเจ๊คนนั้นเดินหนีพระเอกไปเลย วันรุ่งขึ้น บีได้พาแซมมาเจอกับออปติมัสพระเอกก็โวยวายใหญ่เลยครับ ว่าเขานั้นอยากเป็นเด็กมหาลัยสักวันหนึ่งไม่ได้เลยเหรอ แต่ออปติมัสนั้นก็อยากให้แซมช่วยพวกเขาหน่อย เพราะว่าพวกมนุษย์นั้นคิดว่าสงครามที่เกิดขึ้นนั้นมาจากออโตบอทพวกเขาเลยคิดที่จะไล่พวกพี่แกออกไปจากโลกอะไรงี้ แต่แซมก็ไม่ช่วยอยู่ดีครับ เขานั้นอยากจะกลับไปเรียนมหาลัยนะดอกณกลางทะเลแอตแลนติก ได้มีเรือบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่ลอยลำอยู่ที่นี่ และมันก็ได้มีพวกอินเซปติคอนได้ลงมาจากเรือลำนั้น พวกมันได้ดำดิ่งลงไปสู่ก้นมหาสมุทรเพื่อที่จะไปหาไอ้เมกาทอน และมันได้ใช้ชิ้นส่วนของออสปาร์กนั้นปลุกเมกาทอนขึ้นมาไว้ และพอมันตื่นขึ้นมา มันก็พุ่งขึ้นมาเหนือน้ำและออกนอกโลกไปเลย ไอ้เมกาทรอนก็ได้เดินทางกลับมาที่ดาวของมัน ดาวไซเบอร์ทรอน และมันก็ได้มาหาอาจารย์ของมันครับ มันก็คือไอ้ฟอร์เรนหุ่นยุคดึกดำบรรพ์เลยแหละ มันก็ได้รู้ด้วยว่ามีขุมทรัพย์พลังแห่งเอเนจอนอีกที่หนึ่งอยู่บนโลก และกุญแจสำคัญที่จะพาไปยังที่อยู่ของมัน อยู่ในจิตสำนึกของพระเอกครับ และไอ้เมกาทรอนต้องออกตามล่าพระเอกทันที ในตอนนั้นเสียงก็เรียนตามปกติอยู่ แต่แล้วพี่แกก็มีอักษรเข้ามาในหัว และพระเอกก็ออกไปเขียนมั่วโต้เต็มกระดาษไปหมดเลยเว้ยและพระเอกก็บอกด้วยว่าที่ไอน์สไตน์บอกแล้วมันผิด ทุกคนก็อึ้งเลยสิ มึงไปรู้มาจากไหนวะเนี่ยแซมก็ได้โทรหามิเคล่าเลย ว่าที่เขาเป็นแบบนี้ก็ตั้งแต่เขาได้สัมผัสเดอะคิวในตอนแรก และตอนนี้ก็ได้มีหุ่นหน้าประจวดตัวหนึ่งบุกมาบ้านของมิเคล่าเพื่อที่จะเอาชิ้นส่วนของเดอะคิวไป แต่นางเอกของเราก็จัดการมันได้ และเจ๊แกก็ได้เดินทางไปหาพระเอกทันที ตอนนี้ไอ้พวกทหารและทีมงานของออโตบอทก็รู้แล้วล่ะว่าพวกอินเซปติคอนกำลังมา แซมก็ได้กลับมาที่ห้องของเขา และอีเจ๊จอมแซบก็ได้มาหาพระเอกอีกแล้ว แถมเจ๊แกก็จะมาปล้ำแซมอีกด้วย แต่มันก็มีอะไรบางอย่างออกมาจากตูดของพี่แกไว้ และในตอนนั้นเอง เจมิเคล่าก็มาเห็นพอดีแหละครับ อีด้าแกนอกใจฉันหรือเนี่ยแต่แล้วอีเจ๊คนนั้นก็เผยร่างจริงออกมา มันเป็นพวกอินเซปติคอนไว้ ทั้งแซมและทุกคนก็วิ่งหนีกันกระเจิดกระเจิง หนีไปหนีมา แซมมิเคล่าและไอลีโอ ก็โดนพวกมันจับตัวไป และไอเมกาทอนก็โผล่มา พวกมันก็ได้จับแซมขึงเอาไว้ แถมพวกมันได้ใส่ตัวซ่อนตีนอะไรบางอย่างเข้าไปในปากของพระเอกด้วยทำให้พวกมันเห็นอักษรอะไรบางอย่างออกมาจากหัวของแซม แต่แล้วออปติมัสและทีมงานของโอโตบอทก็โผล่มาอัดพวกมัน สู้ไปสู้มา พวกเขาก็มาอัดกันในป่าแห่งหนึ่งพรามก็ได้สู้กับพวกมันเต็มที่ขี้เต็มกางเกง แต่พวกมันก็มีเยอะเกินพรามก็โดนอัดอย่างหนักเลยล่ะครับ และพี่แกก็โดนไอ้เมกาทอนฆ่าไปเลยอ้าเฮือและเมื่อพรามคนสุดท้ายตายลงไป ไอ้ฟอเรนมันก็ออกมาได้แล้วล่ะครับ และพวกโอโตบอทก็ได้มาช่วยแซมให้ทุกคนออกจากที่นั่นได้ พวกอินเซปติคอนที่ได้ดักฟังโทรศัพท์ของแม่แซม มันก็รู้เลยแหละครับว่าพ่อและแม่แซมอยู่ที่ไหน และพวกมันได้บุกมาจับทั้งคู่ไปเลย และในตอนนั้นมันก็มีอุกกาบาตได้ตกลงมาจากฟากฟ้า พวกมันก็คือพวกของโฟเรนไว้ และพวกมันก็ได้ติดต่อไปยังมนุษย์ทั่วโลก และให้พวกมนุษย์รู้ไว้ว่า ตอนนี้พวกมนุษย์นั้นจะเกิดความชิบหายแน่ ถ้าไม่ยอมส่งตัวแซมให้กับพวกมัน พระเอกก็คิดมากเลยสิ เพราะว่าออปติมัสผู้นำของพวกเรานั้นก็ไม่อยู่แล้ว แถมไอพี่แว่นหน้าจืดมันได้มาถอดหน่วยของวิลเลียมออกด้วย และยุติการรบทั้งหมดของออโตบอทด้วยล่ะครับ และในคืนนั้นแซมก็คิดอะไรดีๆออกแล้วล่ะ พี่แกก็ได้ถามพวกออโตบอทเลย ว่าพอรู้จักอักษรที่มันอยู่ในหัวเขาหรือเปล่า แต่พวกมันก็อ่านไม่ออกล่ะครับลีโอก็ได้มาบอกว่าเขารู้จักคนที่พอช่วยได้นะ และแล้วพี่แกก็ได้พาพระเอกมาเจอกับไอ้หน้าส้นตีนซิมอนที่มันกลายเป็นคนขายเนื้อแล้วล่ะ และเขาก็ได้พาพวกพระเอกเข้ามาในคลังข้อมูลเอเลี่ยนของเขา ไอ้ซิมอนก็ได้เล่าถึงข้อมูลต่างๆให้พระเอกฟัง ไอ้พวกหุ่นยนต์มันมาที่โลกเมื่อนานมาแล้วทำให้ทุกๆที่มีสัญลักษณ์นั้นอยู่ มิเคล่าก็ได้เอาหุ่นอินเซปติคอนตัวหนึ่งมา และได้ถามมันครับว่าอักษรพวกนี้แปลว่ายังไงหรือดักมันก็บอกครับว่าเขานั้นก็อ่านไม่ออกเหมือนกัน แต่มีคนที่อ่านออกก็คือ พวกซิกเกอร์ หุ่นยนต์รุ่นงำเหงือกมันอ่านได้นะ และพวกเขาต้องเดินทางไปหามันที่วอชิงตัน ทุกคนได้มาที่พิพิธภัณฑ์การบินแห่งหนึ่งและได้ทำแผนการเพื่อที่จะแอบเข้าไปที่นั่นและพวกเขาก็แกะรอยรังสีของพวกหุ่นและได้เจอกับหุ่นของพวกมันแล้วล่ะแซมก็ได้เอาสเก็ตของออสปาร์คปลุกมันขึ้นมาไอ้หน้าแก่คนนี้มันมีชื่อว่าเจ็ตไฟที่มันเคยเป็นพวกของอินเซปติคอนและได้กลับฝั่งมาเป็นพวกของโอโตบอทล่ะครับแซมก็ได้เจรจากับมันและได้ถามเรื่องราวที่เกี่ยวกับอักษรที่อยู่ในหัวของเขาแต่จู่ๆมันก็พาทุกคนวาร์ปมาที่อียิปต์เลยมึงมาได้ไงวะเนี่ยและมันก็ได้เล่าถึงเรื่องราวต่างๆให้กับทุกคนฟังเตรียมตัวฟังแรปมันได้เล่าว่าเผ่าพันธุ์ของพวกหุ่นยนต์เคยมาที่นี่แล้วในอดีตด้วยวัตถุประสงค์เพื่อเก็บเกี่ยวขุมพลังแห่งเอเนจอนที่มันได้บันดาลชีวิตให้กับพวกเขาเพื่อที่จะไม่ให้พวกมันเสื่อมสภาพและตรงไหนสักแห่งในใต้ทะเลทรายนี้บรรพบุรุษของพวกมันได้สร้างเครื่องมหาจักรเพื่อเก็บเกี่ยวพลังแห่งเอเนจอนโดยพวกมันจะทำลายดวงอาทิตย์ทิ้งไปและพวกเขาได้เริ่มจากพรามเจ็ดชีวิตผู้นำรุ่นแรกของพวกหุ่นพวกเขาได้เดินทางออกไปทั่วจักรวาลเพื่อหาดวงอาทิตย์อันไกลโพ้นเพื่อที่จะเก็บเกี่ยวและพวกเขาได้ตั้งกฎขึ้นมาข้อหนึ่งคือห้ามทำลายดวงดาวที่มีสิ่งมีชีวิตอยู่แต่แอร์ฟอร์แลนด์1ใน7ของพวกพรามก็คิดที่จะแหกกฎข้อนี้โดยมันจะล้างเผ่าพันธุ์ของพวกมนุษย์และเปิดเครื่องมหาจักรนั้นและมีทางเดียวที่จะเปิดมันได้คือใช้เมทริกในตำนานเพื่อที่จะเปิดมันทำให้ตอนนั้นมีมหาสงครามเกิดขึ้นและพี่น้องของพรามคนที่เหลือได้แย่งเมทริกนั้นกลับมาและเพื่อไม่ให้ดวงดาวนี้ถูกทำลายพวกเขาได้เสียสละตัวเองพันหนึ่งเอาไว้กับเมทริกนั้นเพื่อที่จะปกป้องไม่ให้ฟอร์เรนหามันเจอและเมื่อไรที่ฟอร์เรนหามันเจอโลกก็จะถึงคราวดับสูญแล้วครับโดยมีคนเดียวที่จะหยุดมันได้คือพรามแต่ตอนนี้ออปติมัสพรามนั้นก็ได้ตายห่าไปแล้วเซมก็เลยคิดออกครับว่าทำเมทริกนั้นคืนชีพให้กับเครื่องมหาจักรกลได้ก็ต้องคืนชีพให้กับออปติมัสได้ด้วยสิและมันก็มีคำใบ้หนึ่งว่าเมื่อรุ่งอรุณส่องแสงณปลายกริดสามกษัตริย์จะเผยให้เห็นหนทางเข้าและพวกเขาก็เริ่มค้นหาทันทีและไอซิมมอนก็รู้เลยละว่าปลายกิจนั้นก็คือปลายของทะเลแดงแซมก็เลยติดต่อให้วิลเลียมเอาร่างของออปติมัสไปยังที่นั่นหน่อยและพวกทหารก็เริ่มปฏิบัติการเลยทีมงานของแซมก็ได้มาถึงพีระมิดแล้วล่ะและพวกเขาก็ได้แอบกันที่นี่เลยแหละครับและในคืนนั้นแซมและมิเคล่าก็ได้มาสวีทวีดวิวกันแต่แซมนั้นยังไม่บอกรักนางเอกอยู่ดีปากแข็งยังเลยนะเธอและแล้วแซมก็คิดอะไรดีๆออกแล้วละเว้ยแซมได้มาอธิบายให้ทุกคนฟังว่า3ดวงดาวนั้นคือ3ดวงดาวแห่งกษัตริย์ทั้งหมดนั้นชี้ไปยังจอแดนหุบเขาเมืองเพทราล่ะครับพวกแกก็ซิ่งไปที่นั่นทันทีบนเครื่องของกองทัพพวกเขาได้พาร่างของออติมัสพรามมาแต่จู่ๆกัปตันก็ได้บอกว่าตอนนี้มีเหตุขัดข้องเราต้องกระโดดร่มลงเดี๋ยวนี้เลยพี่วิลเลียมก็เอาคืนให้พี่แว่นเลยสิครับจนทำให้มันปลิวตกเครื่องไปเลยไว้แซมและทีมงานก็เดินทางมาถึงสถานที่แห่งหนึ่งแต่ที่นี่มันไม่มีอะไรเลยครับและไอ้แฝดนรก2ตัวก็ได้ทะเลาะกันจนทำให้แซมเห็นรอยอะไรบางอย่างหลังกำแพงครับบีก็ได้ทำลายกำแพงนั้นและพวกเขาก็ได้เห็นร่างของพรามแถมแซมก็ได้เจอกับเมทริกอีกด้วยแต่จู่ๆไอ้เมทริกนั้นมันก็สลายไปเลยอะไรครับเนี่ยแต่แซมก็ไม่ยอมแพ้ครับพี่แกได้เก็บเศษฝุ่นของมันไว้ด้วยและตอนนี้ทีมงานของทหารก็ได้มาถึงที่นี่แล้วล่ะและพวกเขาก็เตรียมการคุ้มกันออปติมัสทันทีแต่แล้วไอ้พวกอินเซปติคอนก็ได้มาโจมตีพวกของแซมจนทำให้พวกเขาต้องมาหลบเลยพวกเขาก็ได้วางแผนกันครับโดยที่แซมและมิเคล่าจะไปหาออปติมัสส่วนซิมมอนและลีโอก็จะล่อพวกมันเอาไว้แต่ไอ้เมกาทอนก็โผล่มาและมันก็ได้สั่งให้อินเซปติคอนทุกคนบุกเลยไว้พวกมันก็ลงมาจากฟ้าเยอะมากส่วนทางของซิมมอนและลีโอ ก็ได้เจอกับหุ่นตัวบักเอกเลยละไว้ใส่มันไงพันนีวะเตันเซมและมิเคล่าก็โดนพวกมันถล่มอย่างหนักทั้งสองคนก็ใกล้จะถึงตัวของออปติมัสแล้วทางของพวกทหารก็กระหน่ำยิงพวกมันไม่ยั้งและตัวยักษ์นั้นก็ได้ใช้พลังของมันดูดทุกอย่างเข้าไปในปากมันเลยไว้แถมแฝดนรกตัวสีแดงก็โดนมันแดกเข้าไปด้วยแต่มันก็ยังไม่ตายแถมพี่แกก็ยังอัดไอ้ยักษ์นั้นจนเละเลยและที่ทะเลทรายมันก็ได้มีรถไถคันหนึ่งได้ปล่อยตัวพ่อแม่แซมออกมาแซมไม่ได้เจอกับพวกเขาครับแต่มันก็ได้มีไอ้หุ่นหน้าส้นตีนขวางอยู่แต่บีก็ได้ออกมาอัดมันจนมันซีแงแกไปเลยกองกำลังทางอากาศก็ได้มาช่วยสู้กับพวกมันอีกแรงแต่พวกเขาโดนอัดจนเละไปทุกลำเลยและไอ้หุ่นตัวยักษ์นั้นก็ได้ปีนพีระมิดขึ้นไปครับพี่ซิมอนก็ได้ตามมันไปเลยพี่แกได้ติดต่อนายพลไปว่าให้พวกเขานั้นยิงไอ้ตัวที่อยู่บนยอดพีระมิดให้หน่อยฝั่งของพวกทหารก็ยังปาชาดากับพวกหุ่นอย่างเมามันแซมและมิเคล่าก็หนีตายสุดชีวิตแต่แล้วพวกมันก็มีกำลังเสริมด้วยไว้และพี่หน้าแก่เจ็ตไฟก็ได้โผล่มาอย่างเท่ๆและอัดพวกมันไปแต่พี่แกก็โดนพวกมันอัดจนเกือบตายเลยแหละไอหุ่นยักษ์หน้าส้นตีนก็ขึ้นไปบนยอดพีระมิดและมันก็ได้ทำลายยอดของพีระมิดนั้นเพื่อที่จะเปิดเครื่องมหาจักรกลไว้แต่แล้วพวกทหารก็ยิงมันจนร่วงไปเลยล่ะครับแซมก็ได้วิ่งไปหาออปติมัสได้แล้วล่ะแต่พี่แกก็โดนพวกมันยิงใส่ตูมจนพระเอกของเราแน่นิ่งไปเลยและในฝันของแซมนั้นเขาก็ได้เจอกับพรามทั้ง6ที่คอยปกป้องแมทริกเอาไว้ครับพวกเขานั้นได้เฝ้าดูแซมมาตั้งนานแล้วล่ะและพวกเขาก็ได้บอกด้วยว่าทุกๆอย่างมันขึ้นอยู่กับตัวแซมแล้วว่าแล้วพระเอกของเราก็ตื่นขึ้นมาเลยเว้ยแถมแมทริกอันนั้นก็ได้กลับมารวมร่างแล้วล่ะและพระเอกของเราก็ยอมบอกรักเจมิเคล่าแล้วเว้ยเฮ้ยแซมก็ได้เอาแมทริกอันนั้นไปปักเข้ากับร่างของออปติมัสทันทีจนทำให้พี่แกนั้นกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งแต่แล้วไอ้ฟอเรนก็โผล่มาอัดทุกคนและมันก็ได้เอาแมทริกไปด้วยมันก็ได้เอาแมทริกอันนั้นไปเปิดเครื่องมหาจักรกลพวกทหารก็กระหน่ำยิงพวกมันไม่ยั้งเลยตุบตุบจับตามแต่แล้วไอ้ฟอเรนก็ได้ใช้พลังของมันบังคับทุกๆอย่างให้ลอยขึ้นและได้ปล่อยพวกเขาตกลงมาเละเทะไปหมดเลยไอ้เจ็ตไฟที่กำลังจะตายหามันก็ได้ยกอะไรของพี่แกให้กับออปติมัสพรามเพื่อที่จะเพิ่มพลังให้กับเขาและแล้วออปติมัสพรามก็ได้รวมร่างกับเจ็ตไฟและออกไปลุยกับพวกมันเลยเว้ยพี่แกได้พุ่งไปหาไอ้ฟอเรนและได้ยิงใส่เครื่องมหาจักรกลนั้นจนเละไปเลยออปติมัสก็ได้สู้กับฟอเรนและเมกาทรอนจนเมกาทรอนหน้าแหกไปเลยล่ะครับและแล้วพี่ออปติมัสของเราก็อัดไอ้ฟอเรนจนมันซีแงแกไปเลยเว้ยทุกคนก็ชนะแล้วเว้ยเฮ้ยออปติมัสก็ได้ขอบคุณพระเอกที่ช่วยชีวิตเขาเอาไว้และเขาก็ได้กล่าวว่าไม่ว่าจะเจออะไรพวกเขาก็จะสู้สุดใจแน่นอนและเรื่องราวของทรานส์ฟอร์เมอร์อภิมหาสงครามแค้นที่โคตรมันก็ได้จบลงไป เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ Transformer ภาค 2 นะครับอภิมหึมามหาสงครามแค้นนะฮะ Transformer นะครับก็มีทั้งหมดอยู่ 5 ภาคใช่ป่ะ ถ้าไม่รวมภาคของ Bumblebee นะครับ เดี๋ยวก็จะทำมาเรื่อยๆนะครับ รอหน่อยนะสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยล่ะ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์ติชมได้เลยสำหรับคลิปนี้ DZee Movie ก็ขอลาไปก่อนแล้วล่ะ ไปละจุ๊บๆ